กลายเป็นประเด็นดราม่าเดือดอีกแล้วนะคะ เมื่อมีชาวเน็ตเนี่ยนำคลิปของตลกชื่อดังโหน่ง ชะชะช่า กับนักแสดงสาวรับเชิญในรายการหนึ่งนะคะมาเผยแพร่ โดยจะเห็นว่าพี่โหน่งนั้นได้มีการกอด รวมถึงมีการนำใบหน้าซุกลงไปแถวซอกคอของหญิงสาวนะคะ ก็ทำให้หลายคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยเกินไปหรือเปล่า มันเป็นการ sexual harassment นะคะ ก็คือรับไม่ได้ค่ะ หลายข้อความเนี่ยบอกว่าไม่ขำกับฉากแบบนี้เลย คือไม่ตลก มันไม่เคยตลก จริงๆที่เคยดูรายการไม่ค่อยจะมีคนเล่นแบบนี้นะ พอโหน่งมาแสดงคงเกรงใจก็ไม่กล้าเตือนเพราะว่าเป็นตลกใหญ่ ถ้ารายการไทยเอามุกแบบนี้ออกไปจะดีกว่าเดิมมาก หรือบางคนนะคะก็บอกว่าถ้าคิดมุกตลกแบบดีไม่ได้ก็ไม่ต้องทำหรอกค่ะ รายการแบบนี้คิดบ้างว่ารายการนั้นมันควรจะเอาอะไรดีๆมาออกไม่ใช่ทำแบบนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ